สวัสดีครับ วันนี้ ช่วง 11 โมงนะของวันที่ 5 นะ วันที่ 5 เดี๋ยวมาดูได้อะไรบ้างนะ ก็ติดเครื่องแล้ววันนี้ติดเครื่องแล้วนะ ติดเครื่องแล้วรอเพลากลางอย่างเดียว เดี๋ยวพาดูระบบภายในเลย นี่ รอๆเลยจากรถเดิมโอ้โหอย่างเน่าเลย คัสซีก็เชื่อมออกอะไรมาไม่รู้เต็มไปหมดเลย นะผมก็จัดให้ครบ ทุกระบบ ดูเลย เครื่องเสียงนิ่มๆนะ ยังไม่ได้จูนกล่องนะนี่ยังไม่ได้จูนกล่องนะ นี่ ที่นครพนมนะอำเภอท่าอุเทนนะ ก็บอกแล้ววันนี้วันที่ 5ก็ รถก็เป็นคันเสร็จสิ้นถุงลมขึ้นเรียบร้อยนี่นะ เสียงเครื่องนิ่มๆเลยเหลือเพลากลางอย่างเดียว ดูเลยระบบภายในก็เดินให้เรียบร้อย เป็นสายโพลีทั้งหมด จบสวย ทุกอย่างจบหมดแล้ว ลองระบบเช็ครั่วให้เรียบร้อย ดูเลย อันนี้ใส่ให้5ลูกนะวาล์วไล่ลมเร็ว ฝั่งนี้2อันนี้2แล้วก็ด้านหลัง1ด้านหลังก็เป็นของลูกพ่วงนะ1ลูก อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรปั๊มดำก็ย้ายถอยหลังมาให้เรียบร้อยไม่ใกล้เกินไป ทีแรกอยู่ใกล้ตรงนู้นเลย ปั๊มดำแล้วเพลากลางมันก็ยอยปั่นมันก็เหลือแค่อยู่แค่เนี้ยมันก็เลยไม่ได้นะกากบาทชนกันก็จบแล้ว นี่ ถาดแบตถังลมสายลมเก็บให้เรียบร้อย นี่นะ ลองเร่งเครื่องดูฟังเสียง จบนะวัยรุ่น3 วันรู้5 วัน เพลากลางก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะมาตอนไหนน่าจะมาวันนี้แหละ ตอนไหนก็เดี๋ยวรอรับชมกันเอาเองนะ ที่นครพนม เสร็จเรียบร้อยนะลูกค้ามีรถเก่านะอยากทำใหม่ ก็เดี๋ยวบอยจัดให้นะ ลูกยางกระแทกก็เปลี่ยนให้นะดูเลยนี่ เดี๋ยวดูว่าเด้งไหม นี่นะ นิ่มๆ แจ๋วๆ จัดให้เรียบร้อยคันนี้5 วัน ถังน้ำมันเปลี่ยนให้ใหม่ กองดักน้ำโซล่าใช้ลูกยาวเลยนี่แท้นอกเลยนะแท้นอกเลย จบแน่ อย่างอื่นไม่มีอะไรนะรอเพลากลางอย่างเดียวนะครับ รอเพลากลางอย่างเดียว ลมตัดเรียบร้อย ฝุ่นกบเลยลมผมตัดทีหนึ่ง จบแล้ว หนึ่งคันนะ ก็ยังเหลืออีกหนึ่งนะยังเหลืออีกหนึ่ง คันนี้ เปลี่ยนเครื่องใส่ CSK Turbo แต่ผมต้องบอกไว้ก่อนนะ โทรมาหาผมให้ผมไปเปลี่ยนเครื่องเดียวผมไม่ได้รับนะ ถ้าเป็นงานพ่วงอย่างนี้ก็เดี๋ยวลองคุยกันว่า จะบริการให้แบบไหนนะ ต้องแจ้งไว้อย่างนี้นะครับ อันนี้มีเปลี่ยนเครื่อง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะยกใส่หรือว่าวันนี้ช่วงรอเพลากลางก็เดี๋ยวจะยกใส่เลย นะครับ เดี๋ยวพาไปดู ของเดิมเขา หัวโปรเฟียก็จริงนะรถเดิมเป็นรถเดิมคันนี้รถเดิมเป็นคันนี้นะ เป็นคัสซี S18 แต่ใส่หัวโปรเฟียมาแล้วโอ้โหวางมาอย่างเน่าเลยผมบอกเลย แล้วยัดเครื่อง PO9 มาบากคัสซีซะเสียหมดเลย ผมต้องมานั่งเก็บปีกเก็บอะไรให้ใหม่อีก เก็บปีกคัสซีพวกอะไรเงี้ยนะที่มันแหว่งๆอ่ะ แต่ของผมไม่ต้องเลยแน่นๆเลยสวยๆเลย ดูเลย โคลเกตนะครับ5 วันก็รู้เรื่องนะไม่ต้องรอถึง3 เดือน4 เดือน2 เดือนหรือ1 เดือนก็ ผมก็ว่านานเกินไปแล้วสำหรับผมก็ไม่เกิน1 อาทิตย์นะ รถ1 คัน จบแล้ว นี่ดูเลยทรงสวยๆนะ แจ๋วไป ก็ฝากผลงานช่างบอยปทุมธานีไว้ด้วยนะครับเผื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะบริการได้ถึงหน้าบ้านท่านนะที่นี่จังหวัดนครพนมก็เดินทางมาทำให้ถึงที่นะ ท่านอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรนะ ภาคอีสานดันให้สุดนะภาคอีสานดันให้สุดโทรมาได้เลยต้นตำรับ ซีรีส์700ต้องผมแน่นอนช่างบอยปทุมธานีทำกับมันมานานแน่นอนนะค่อนข้างที่จะเกิดความชำนาญเชี่ยวชาญงานแน่นอนรู้จุดอ่อนรู้อะไรทุกอย่างนะ ก็ฝากไว้นิดนึงเผื่อใครจะเป็นทางเลือกเบอร์โทรก็ 0933637613 นะครับโทรมาสอบถามได้ รถเป็นรุ่นไหนจะทำอะไรบ้างนะก็ลองโทรมาสอบถามดูนะคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับผม